สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่พิธีปล่อยขบวนรถแท็กซี่มิเตอร์ของสหกรณ์เดินรถแม่สอดจำกัดค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีนายโอภาสกลั่นบุตรอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และมีนายอัชชาสุวรรณนิตสหกรณ์จังหวัดตาก และนายสมคิดทองดอนเกลือง ประธานกรรมการสหกรณ์เดินรถแม่สอดจำกัด ร่วมให้การต้อนรับ
สหกรณ์เดินรถแม่สอดจำกัดเนี่ยเขาได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ได้มีการพัฒนาธุรกิจเข้ามาโดยตลอดนะครับเขาได้พัฒนารูปแบบในการให้บริการจากรถที่เป็นรถสองแถวเนี่ยก็พัฒนามาเป็นรถแท็กซี่ เริ่มต้นเนี่ยได้รับอนุญาตให้การดำเนินการเนี่ยสิบคันแรกนะครับ แต่ว่าจะดำเนินการก่อน ห้า คันในในเดือนแรกเนี่ยนะครับที่ดำเนินการเนี่ยห้าคัน ก็เป็นแท็กซี่มิเตอร์ที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ ก็ให้บริการ เริ่มต้นก็ไมล์ก็เริ่มต้นตั้งที่ สามสิบ บาท แล้วก็กิโลละ สี่ บาท
มาต่อกันที่งาน เจ็ด มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกิจกรรมนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดขึ้น ณ โรงเรียนวัดปลูกศรัทธา เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายโอภาสกลั่นบุตร อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด ภายในงานก็ประกอบด้วยนิทรรศการ การจัดการเรียนรู้และสื่อการสอนสหกรณ์ในโรงเรียน การเสวนาของนักเรียนเรื่องความรู้ของหนูจากครูสหกรณ์ กิจกรรมประกวดการจัดทำบัญชี และบันทึกรายงานการประชุมสหกรณ์นักเรียน และกิจกรรมประกวดการเขียนเรียงความค่ะ และเรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ